ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ผมกับผมชก ทำหาที่ตกปลา คือจะไปตกปลา กับทางตกปลาไหม ตกปลาหาอานม้า ทำดันครับก็ออกมา จะได้ปลาแค่นั้นแหละ อานม้า มันได้ปลา 100% เลย ผมว่ามันต้อง พยายามที่จะ วิ่ง วิ่งสับตีนแตก วิ่งสับตีนแตก โดดเลย กูโดด ไม่สนม้า ทิ้งม้าไว้นั่นแหละ เอ๊ะ ดันต้องวิ่งสับตีนแตกบ้านตัวเอง ที่อาจจะหลงหรือไม่หลง ว่ากูหลงนะ นั่นไง ไม่หลง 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 ปุ๊บ โดดดอง อ้อย โอ้โห ปุ๊บ ปึ๊บ ตกปลา เรียบร้อย ตกอานม้ากันนะ ใช่ครับ ผมชอบตกอานม้า หิวโหยโหยหิว เพิ่มภาษามา เพิ่มโปรตีน โปรตีน ทำไมมึงย้ำคำว่าตีนวะ ชิบ เจอน้อง เฮ้ย เขียว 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 มานี่เขียว มึงมานี่ดิ มึงมานี่ ช่างแม่ง เก็บไว้แล้วกัน จืด ตกนานขนาดไหนวะ ตกนานขนาดไหน นั่งรอ รอจนรักงวกแล้วตอนนี้ มันจะได้ไหม มันจะได้อานมาไหมอะ จะได้อานมา เฮ้ย หนัง ได้หนังว่ะ ลุ้นว่ะ เฮ้ย ลุ้นว่ะ คือนี่ลุ้นนะ อันนี้ลุ้น อุ้ย อย่างลุ้นเลย ได้อะไรไม่ อยากได้อานม้า แค่นั้นแหละ ปุ๊บ โอ้ ปลา ปลาก็ได้อยู่ อยากได้อยู่ แต่อยากได้สุดคืออานม้า อยากได้สุดคืออานม้าในตอนนี้ อานม้า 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 โอเค ผมก็จะทำการนั่งรอไป ตกแล้วก็ต้องรอนะ ผมเจอแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาด้วยครับ แต่มันลักปลาผมมาไปแดกหรอครับ พี่ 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 ใจเย็นนะพี่ โอ้ ได้ปลาอีกแล้ว เราจะได้ปลาชิบปุ๋ง ใช่ไหม กลัวพี่มันจะเล่นกลัว เล่นเปล่า เนื้อพาน โอ้ เอาขึ้นเร็วเกิน เขาจ้องที่จะเล่น <laughs> ไอ้หมอนี่เขาจ้องที่จะเล่นคุณ ทำไม ไม่ใช่ มันเขาจ้องที่จะเล่นคุณ พัม หมดความ น้ำตาริน อานม้า เมื่อกี้มา เดี๋ยวก็ไม่ได้มาเลย ว่าลงดันเจี้ยนเหรอ โอ้ ลงดันเจี้ยนก็ดีดี แต่จะ โอ้ ต้องพยายามว่ะ ต้องพยายาม เราต้องพยายามมากกว่านี้ พยายาม พยายามทำมันที่สุด เราเป็นผู้ชาย จะเหมือนจะจ้องหน้าจะว่าแล้ว จะ 3 3 เป็น 6 3 4 เป็น 9 เดี๋ยว เดี๋ยว 3 4 9 มับเข้าให้ ปั๊ม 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 สตาร์จิน ดดดดมา ผมก็จะมานั่งรัวตบวาบเพื่อเอาอานม้า อานม้า น้อยๆ แห่งการสิ้นหวัง ความสิ้นหวัง เดี๋ยวๆ อย่าความสิ้นหวังของมึงแบบแปลกมาก โอเค ว่าลงหาลงดันเจี้ยนดีกว่า ลงดันเจี้ยนเลย นี่ ปุ๊บ นี่คือการพยายามของผมมาก พยายามแบบไม่ได้เอา โอ้ หาทอสมา ตัดไม้ ตัดไม้ก่อน ตัดไม้ ตัดไม้หาถ่าน ไม่ได้คิดวิเคราะห์ ผมไม่ได้สนอะไร ผมก็เก็บต่อ มันนี่มันบ้าจริงๆ เลย หาตัดเลย มา ไม่สนแล้ว มา ผมคือไม่สนฮะ แต่ก็เสียดายนะ แอบเสียดายอยู่นิดๆ นิดจริงนะ แบบวิญญาณแทบจะหลุด แทบจะหลุดไปล่างดีกว่า ไป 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 พ่อไม่สนอะไรแล้วนะลูก คือผมไม่สนอะไรละ แค่หาลงดันเจียนได้พอ ลงถ้ำ มีควาย ฮะ ดี ไอ้เหี้ย อ่ะ อันนี้นะ นี่นะ สคริปต์ไม่เป็นนะ โทษที พอดีผมคนสคริปต์ไม่เป็นว่ะ เกมอะ ข้ามเกมแบบ 100% อะ ข้ามเกม ส่วนเวนอนหมู มันจะมืดแล้ว ปิดประตูบ้านก่อน เราจะมาตั้งคอมป้าเตะตกใจนะ เฮ้พี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่ อันนี้นะ ดาดีดา ดา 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 ดาดีดาดี โอ้ย ว่าในทางตั้งสี่คน ว่าพ่อขอโทษ ลงไปข้างล่าง เออ หาใหม่ก็ได้ คลิปโปรไฟล์ใหม่ นี่โปรไฟล์ใหม่ ชิบหายแล้ว รัฐทุย ทงทงทงทวงไม่สนเลย โอ้ย หมู เอ้า แดกได้ ประเด็นนะ ติดพิษ โอ้ย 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 โอ้ ไม่ กว่า ก็คลิปนี้ก็จะจบไปเพียงเท่านี้นะ ไม่จบไปแบบดื้อๆ เหรอ ใช่ ผมมา คลิปนี้ก็ว่าจะเดินไม่ออก คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะ โอ้ย ผมว่าผมจะมาทำไมนะ ถ่าน แบตเสื่อมไง โอเคก็ การตกปลาหามาก็ เป็นไปได้สวยนะครับ ก็ขอจบตรงเนี้ย